สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะ นายมีโอกาสได้มาบุกถึงห้องทำงานของ ซี อี โอ อีกแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเป็นผู้บริหารสาวหล่อนะคะ ขอแนะนำแขกรับเชิญค่ะ คุณกันธิกาชัยยศบุรณะค่ะ ประธานกรรมการบริษัท Secant Garment จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่าเอาสบายๆ ขอเรียกคุณบีฟ
ค่ะ ค่ะ
คือต้องบอกว่าคือแนนเองเนี่ยคือมีโอกาสได้รู้จักกับแบรนด์ของคุณบีฟมาสักพักแล้วแบรนด์ Secant ประมาณปีกว่าๆทำแบรนด์มา
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังงงว่า Secant คืออะไร อธิบายก่อนค่ะว่า Secant คืออะไร
Secant เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสาวหล่อที่ออกแบบมาเพื่อสาวหล่อโดยเฉพาะนะครับผมสินค้าทั้งหมดของเราเนี่ยจะออกแบบมาตอบโจทย์เขาโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นด้านฟังก์ชันหรือว่าแฟชั่นก็ตามทีครับผม
อืม ฟังก์ชันหรือแฟชั่น คือ
ครับ
เอาง่ายๆคุณผู้ชม ปัจจุบันนี้มีสาวหล่อเดินตามท้องถนนคุณผู้ชมเห็นเยอะแยะมากมาย คือเรียกว่าเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ธุรกิจตัวนี้เนี่ย คือจับโดยคุณบีฟเอง คือรู้สึกว่า เอ๊ะ แต่งการแต่งตัวของทอม การแต่งตัวของสาวหล่อเนี่ย มัน มัน มันหายาก มันหาเสื้อผ้าใส่ยากใช่ไหมคะ
ครับ คือตอนนี้เนี่ยสินค้าที่ออกแบบมาเพื่อทอมโดยเฉพาะเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับผมตอนนี้ Secant ก็เลยจะตอบโจทย์ของกลุ่มทอมโดยเฉพาะตรงนี้คือว่าเสื้อผ้าของเราที่ที่เมื่อกี้แนะนำไปตอนแรกว่าจะมีฟังก์ชันแล้วก็แฟชั่นเพราะว่าสินค้าของทอมเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ของที่เขาต้องการได้เพราะเขาต้องการใส่สินค้าที่เหมือนผู้ชายแต่ด้วยสรีระที่เป็นผู้หญิงแล้วเวลานำมาใส่ด้วยกันเนี่ยมันดูดูไม่เหมาะสม
ค่ะ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ตอนนี้ Secant ต้องการจะสร้างภาพให้ทอมดูดีโดยการออกแบบผลิตภัณฑ์สำหรับเกี่ยวกับเสื้อผ้าทั้งหมดเพื่อให้ตอบโจทย์สำหรับทอมโดยเฉพาะครับ
อืม ถ้าคุยถึงเรื่องของการบริหารมันก็มีทั้งความง่ายความยากนะคะ มีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะแต่มันก็เป็นกลุ่มตลาดที่เป็น
ครับ
niche market คือปริมาณตลาด
ครับ
เอ๊ะ มัน มันก็ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะถามจริงๆมูลค่าตลาดมันเยอะมากไหมคะ
ครับ มูลค่าตลาดถามว่าเยอะไหมก็ทอม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงไทยตอนนี้เนี่ยเป็นทอมถ้าสังเกตดูดีๆไปร้านอาหาร
อืม
ร้านอาหารห้าสิบคนจะเจอทอมประมาณห้าคนในร้านอาหารในสิบคนจะเจอทอมประมาณหนึ่งคนโดยเฉพาะตามหัวเมืองใหญ่ๆอันนี้แน่นอนมากครับลองไปสังเกตดูได้ครับ
อืม ค่ะ แปลว่าตอนนี้คนที่ทำธุรกิจที่ออกมาตอบโจทย์ทอมโดยเฉพาะเนี่ยเริ่มมีบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ถามว่าตอนนี้เริ่มมีบ้างไหมเริ่มมีบ้างครับแต่ว่าในการสร้างภาพลักษณ์เนี่ยยังไม่มีเจ้าไหนเลยที่มีการสร้างภาพลักษณ์ให้ทอมดูดีขึ้นมาอย่างจริงจังตอนนี้ Secant ต้องการสร้างภาพให้ทอมเนี่ยดูดีในสังคมชาวไทยแล้วก็ดูดีในสังคมชาวโลกโดยการอัปเดตอัปเดตสินค้าให้มี
อืม
มีมีคุณภาพมากขึ้น
อือฮึหมายถึงว่าจากการจากจากเครื่องแต่งกายก่อนอยากให้ทอมมีเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับเขาเองจริง
นะครับผม ครับ ใช่ครับ สินค้าที่ออกแบบแล้วก็ตอบโจทย์ของทอมในประเทศไทยเองจริงๆแล้วยังไม่มีเลยก็พูดได้ว่า Secant เป็นเจ้าเดียวก็ว่าได้ครับ
ๆอือฮึ เป็นเจ้าเดียวที่วาง
ออกแบบวิจัยแล้วก็ทำทุกอย่างสินค้าที่ตอบโจทย์สำหรับทอมทุกอย่างเป็น total look total look ครับตั้งแต่หัวจดเท้าได้เลยครับ
หัวจดเท้าคุณผู้ชมคะคือเอาอย่างนี้ค่ะเอาง่ายๆเลยว่าปกติแล้วเอ่อเรื่องของหน้าอกเนี่ยเป็นปัญหาหนึ่งของทอมมากในการแต่งตัว
ใช่ครับ ครับ ครับ
ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่าถ้าถ้าอย่างที่เห็นว่าทำไมบางคนดูเหมือนไม่มีหน้าอกเลยนี่เขาใช้สเตรัสสเตลักษณะเป็นเป็นผ้าแถบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
รัดเอา
ครับ
อันนี้แก้โจทย์นี้ก่อนสินค้าตัวแรกของ Secant คือ
ครับสินค้าตัวแรกที่ Secant ถือกำเนิดขึ้นมาคือเสื้อกล้ามพรางหน้าอก
อ่า
นะครับสินค้าตัวนี้เป็นยังไงครับปกติเนี่ยสเตย์ทอมสมัยก่อนเนี่ยต้องการทอมต้องการใส่ชุดให้เหมือนผู้ชายแต่จะใส่ชุดให้เหมือนผู้ชายไม่ได้เลยถ้ามีหน้าอกมันก็จะเหมือนเอาเสื้อยืดผู้หญิงธรรมดามาใส่เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ของทอมตอบโจทย์ยังไงบ้างครับคือสมัยก่อนไม่มีสินค้าอะไรเลยมีผ้าพันก่อนตอนแรกเป็นผ้าพันพอ
อืม อืม ค่ะ อืม
วิวัฒนาการขึ้นมาหน่อยจะเป็นสเตย์สเตย์คือเอาผู้ที่ผู้หญิงเอามาไว้รัดรัดเอวให้มันคลอดเอาดึงขึ้นมารัดที่หน้าอกเพื่อทำให้หน้าอกแบนแต่ถามว่าหน้าอกแบนไหมถ้าคนที่หน้าอกใหญ่หน่อยตอบได้เลยว่าไม่ยังไม่แบนเท่าที่ควรการใช้งานเป็นยังไงครับต้องคอยดึงขึ้นดึงลงเพราะไม่ได้ออกแบบเพื่อปิดหน้าอกโดยเฉพาะที่สำคัญเลยคือเมื่อไหร่ก็ตามมีการบีบรัดเนี่ยก็มีสิทธิ์เสี่ยงเป็นมะเร็งเนาะใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปคือว่าภาพลักษณ์ยังไม่ได้การใช้งานยังไม่ได้และสุขภาพก็ยังไม่ได้สินค้าของเราคือเสื้อกล้ามพรางหน้าอกที่เป็นตัวแรกจะเห็นว่าตัวนี้ซีน่าตีน่าใส่อยู่ใส่ตัวเดียวเลยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผม
อืม อืม ค่ะ อืม อืม ใช้คำว่าพรางหน้าอกแปลว่ามันคือลักษณะที่แนนคิดตอนแรกนี่คือเป็นเสื้อกล้ามแล้วก็มีความรัด
ใช่ครับ ครับ ครับ
แต่มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะสินค้าสมัยก่อนจะเป็นถ้าเป็นสเตย์หรือเสื้อกล้าม
ค่ะ
ปัจจุบันสมัยนี้นะครับจะเป็นการบีบที่หน้าอก
อือหือ
คือเมื่อไรคือถ้าเกิดบีบบีบยังไงก็จะไม่มีทางแบนของ Secant ใช้เทคนิค L layer ในการพรางหน้าอกคือเหมือนเอากระดาษมาวางไว้อย่างนี้ครับจะดูแบนโดยที่ไม่ต้องรัดถ้าคนหน้าอกใหญ่หน่อยก็วางกระดาษสูงหน่อยจะเป็นการพรางแทนครับ
อือหือ อืม เป็นการพรางแทน
พรางหน้าอกครับ
ซึ่งนั่นคือตัวแรกที่ Secant มีการเปิดตัวขึ้นมา
ใช่ครับ
Secant นี่มีมาประมาณปีกว่าหรือเปล่าคะ
ปีนิดๆครับผม
ปีนิดๆเขาบอกว่าผลตอบรับของเสื้อกล้ามทอม
ครับ
Secant เนี่ยแบบดีมาก
ครับเป็นกระแสก็ว่าได้ครับ
เป็นกระแสเลยเคยคิดไหมคะว่าพอเรามาจับธุรกิจนี้แล้วมันจะมันจะบูมขึ้นมาขนาดนี้
ใช่ครับ ความจริงคิดอยู่แล้วครับเพราะว่าผมมองเห็นว่าความต้องการในท้องตลาดมีเยอะแต่เนื่องด้วย supply มันยังไม่เข้ามี
อืม
demand มาแต่ไม่มี supply ทำให้ผมมองเห็นว่าตลาดตรงนี้เนี่ยและเนื่องด้วยคนที่จะทำธุรกิจนี้ได้ต้องมีความเข้าใจทอมอยู่ตลอดเวลาจะได้รู้ว่าปัญหาของทอมคืออะไรผมมี consumer insight ที่ดีคือผมเป็นทอมเอง
อือหือ อือหือ อือหือ
ทำให้ผมสามารถวิจัยหรือว่าคิดค้นผลิตภัณฑ์ออกมาได้อย่างต่อเนื่องครับผม
อือหืออย่างที่ตอนแรกวางโจทย์ไว้มองว่าทอมเองนอกจากมีปัญหาเรื่องของหน้าอกแล้วมีปัญหาอะไรอีกบ้างอะคะ
อ่า ในอ่าอย่างที่บอกไปในสินค้าเกี่ยวกับเสื้อผ้าทั้งหมดทอมไม่สามารถใส่ได้เลยที่เห็นชัดๆคือเสื้อเชิ้ต
อือฮึ
นะครับเสื้อเชิ้ตเป็นยังไงอ่าเสื้อเชิ้ตของทอมเนี่ยถ้าไปซื้อของผู้ชายก็จะใหญ่ pattern ไม่พอดี
ค่ะ
แขนยาวถ้าซื้อเสื้อเชิ้ตของผู้หญิง
อืม
ก็จะเอวคอดดีไซน์ไม่สวย
อือฮึ
เสื้อเชิ้ตของ Secant เนี่ยออกแบบอย่างที่บอกไปครับออกแบบสำหรับ
อืม
ให้รูปร่างเหมือนผู้ชายแต่สรีระเนี่ยให้เข้ากับผู้หญิงได้
อือฮึ
หรืออย่างกางเกงผู้ชายสะโพกเล็ก
ค่ะ อือฮึ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดใส่ถ้าเป็นผู้หญิงกางเกงของผู้หญิงสะโพกจะสะโพกจะพอดีแต่ว่า pattern จะไม่สวยงาม
มันก็จะเป็นฟิตฟิตรัดๆแบบนั้น
ใช่ค่ะถูกต้องครับ สินค้าทั้งทุกอย่างยังไม่ตอบโจทย์หรือหรือสินค้าตัวล่าสุดของเราคือกางเกงใน
อืม
นะครับผม
กางเกงใน
ครับถูกต้องครับ
ทำไมถึงทำกางเกงในด้วยอะคะมันมันก็อยู่ข้างในแล้วมันจะต้องโชว์ด้วยอะคะ
อ่ากางเกงในครับทอมจะเป็นประเภทสังเกตว่ามีช่วงหนึ่งทอมชอบใส่กางเกงในพร้อมกับบ็อกเซอร์
อ๋อ
เคยเห็นไหมครับเพราะอะไรครับเพราะกางเกงในเนี่ยถ้าเป็นกางเกงในผู้หญิงเวลาใส่กางเกงเอวต่ำพอหล่นลงไปเห็นกางเกงในมันๆเขาอายมันไม่ดูไม่แมน
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วกางเกงในถ้าเราไปซื้อวาโก้อ่าซื้อแบรนด์ของผู้หญิง
ค่ะ
ก็จะออกมันๆดีไซน์ไม่เหมือนที่เราต้องการแต่ถ้าซื้อไปซื้อของผู้ชายอ่า
อืม
pattern หรือว่าการออกแบบสรีระหรือฟังก์ชันต่างๆที่ของผู้ชายใช้ทอมก็จะไม่ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ได้อีก
Secant อย่างที่บอกไปครับจะรวมตอบโจทย์ระหว่างรูปร่างที่เหมือนผู้ชายแต่ตอบโจทย์สรีระผู้หญิงครับ
อืม ก็หมายถึงว่าคุณเอ่อคุณวิฟเองก็เป็นทอมเองก็รู้แล้วว่าตัวเองขาดอะไรต้องการอะไรเพิ่มเติมคือหนึ่งคือเรื่องของไหล่ไหล่ก็ต้องต้องการความความที่เอ่อให้ดูตั้งขึ้นกว้างขึ้นให้ดูให้ดูแมนขึ้น
ใช่ครับ ต้องการอะไร ครับ ครับ พอดี ใช่ครับ ใช่ครับ เสื้อเชิ้ตของเราจะมีเทคนิค Smart Drape ด้วยในการพลางหน้าอกเทคนิค
อ่า
Smart Drape เนี่ยจะอารมณ์เหมือนคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูในการดึงเสื้อจะเป็นเทคนิคในการเย็บแล้วก็ของ pattern นะครับผม
พูดแล้วก็อยากจะไปเห็นตัวสินค้าจริงถึงที่นี่เป็นออฟฟิศแต่ว่าเห็นบอกว่าที่นี่ก็มีเอ่อมีตัวอย่างให้แนนดูด้วยวันนี้
ครับ มีตัวอย่างเล็กๆใช่ครับ
นอกจากนั้นเวลาที่เอ่อคุณบิ๊ฟคิดออกว่าอยากจะมีเสื้อผ้าแบบใหม่ออกมาตรงข้ามออฟฟิศนี้ก็เป็น สามารถทำแบบขึ้นมา pattern ให้ดูได้ด้วย
ได้ครับ ใช่ครับจะมีดีไซเนอร์ผมจะเอาไอเดียใส่กับให้ดีไซเนอร์แล้วก็มีการประชุมทีมกันบ่อยๆว่าตอนนี้ทอมต้องการอะไร
อือฮึ
ในการเก็บสถิติไม่ใช่ว่าผมเป็นทอมเองแล้วผมเก็บข้อมูลเองโดยเอาความรู้สึกของผมเองเท่านั้น
ค่ะ
ผมยังมีการเก็บข้อมูลจากการวิจัยของทอมในหน้าร้านต่างๆด้วย
อือฮึ
ทอมในหนึ่งวันเข้าร้านเราเกินหนึ่งร้อยคนครับผมมีการวิจัยข้อมูลตลอดเวลา
โหยต่อวันเกินหนึ่งร้อยคนเหรอคะ
ว่าความต้องการของทอมคืออะไรใช่ครับ
ตอนนี้
ทอมทอมอ่าทอมที่ผ่าน traffic หน้าร้านดีมากพอสมควรครับทอมเยอะมากโดยเฉพาะโซนย่านลาดพร้าวจะเป็นโซนที่ทอมเยอะมาก
กี่สาขาคะตอนนี้
ตอนนี้มีสยามยูเนียนมอลล์นะครับเซ็นทรัลขอนแก่นจตุจักรและที่เซ็นสัญญาไปแล้วก็จะมีเซ็นทรัลต่างจังหวัดอีกมากมายที่กำลังรอขึ้นอยู่
โอ้โห
ครับ
คุณผู้ชมไม่ใช่เล่นเลยนะคะ ตลาดนี้เรียกว่าอาจจะมองว่าเป็นตลาดที่ไม่ไม่ใหญ่มากนัก แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นเจ้าตลาดได้มันก็
ครับ
คิดว่ามูลค่าก็สูงอยู่นะคะเอาเป็นว่าเราย้ายห้องห้องข้างๆเนี่ยจะมีแบบของเสื้อที่บอกไว้ว่ามี
ครับ
ตัวของฟังก์ชันต่างๆรูปแบบต่างๆ
ครับ
ว่าสามารถพรางได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ และนี่แหละค่ะตัวอย่างนะคะที่บอกเลยว่าเป็นสินค้าตัวแรกของ Secant ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเลย อันนี้คือเสื้อกล้ามที่พูดพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ ด้านในเนี่ยให้คุณบีฟอธิบายดีกว่าว่ามันมันสามารถพรางได้ยังไงอะคะที่บอกไว้
ครับเสื้อกล้ามของเราจะใช้เทคนิค L layer ในการพรางหน้าอกนะครับจะปิดหน้าอกโดยที่ไม่รัดหน้าอกแล้วแบนได้ด้วยนะครับจะใช้เทคนิคอย่างนี้ครับเป็นเทคนิคการพรางสมมติหน้าอกเป็นอย่างนี้นะครับเอากระดาษมาวางไว้
อือฮึ
กระดาษจะทำหน้าที่ปิดหน้าอกและทำให้เสื้อดูตึงแต่ตัวนี้ไม่ใช่กระดาษครับจะมีผ้าครับที่ติดที่ตัวเสื้ออย่างนี้ครับแต่เสื้อจะใส่หลวมๆเลยนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะไม่รัดเลยแล้วแบน
อือฮึ อือฮึซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะได้เห็นแบบตัวอย่างด้วยค่ะว่า
นะครับผม ครับ
พอคนใส่จริงแล้วลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่แบบฟังแล้วว่าทำไมจะต้องมีกางเกงในทอมด้วยกางเกงกางเกงในทอมคืออะไรนี่นะหยิบให้ดู กางเกงในทอมคือแบบนี้เหมือนของผู้ชายมากเลยค่ะคุณบีฟ
ครับ
แล้วแตกต่างยังไงคะ
ครับกางเกงในทำไมถึงต้องแตกต่างกับกางเกงในผู้ชายนะครับอย่างแรกเลยคือ pattern pattern เป็นยังไงครับกางเกงในผู้ชายจะยาวขาผู้ชายจะยาวแล้วก็ใหญ่
อือหือ
pattern ตัวแรกเนี่ยตอบโจทย์ของทอมแล้วด้วยสรีระของทอม อย่างที่สองเลยคือฟังก์ชันการใช้งานถ้าของทอมของผู้ชายตรงนี้จะจะมีปะเป้าที่จะออกมาใหญ่ๆหน่อยหรือบางทีก็จะมีตัวที่เปิดจะทำให้เราใส่แล้วโป๊
อือหือ อือหือ อือหือ
ฟังก์ชันตัวนี้เราตัดออกไปแต่ว่าทำให้ภาพลักษณ์เหมือนของผู้ชายเอง
อืม
นะครับที่สำคัญที่สุดตัวนี้ของเราเป็นตัวใหม่ล่าสุดครับคือด้านในขอด้านในอีกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเกิดกางเกงในผู้ชายตัวเป้าข้างล่างจะบาดเพราะว่าตรงนี้มันจะอยู่ในด้านข้างล่างของผู้หญิง
อือหือ
นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นสูงขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้ทอมใส่แล้วจะไม่บาดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือข้างในตัวนี้เลย คือเวลาใส่ผ้าอนามัยปกติทอมจะใส่ผ้าอนามัย
อือหือ
แล้วมันจะใส่ไม่ได้เพราะถ้าเกิดกางเกงในผู้ชาย
อ๋อ
ก็จะมันจะเลื่อน
อ๋อ
นะครับแต่พอตรงนี้แล้วจะมีการสอดผ้าอนามัยไว้ข้างใต้ได้ แล้วก็จะซักง่ายนะครับเวลาทอม
อ๋อ คือตอบโจทย์ได้
ตอบโจทย์ทั้งหมดครับแล้วพอเวลาใส่ปรับภาพลักษณ์ก็จะเหมือนผู้ชายทั้งที่ตัวเองอาจจะมีประจำเดือนอยู่นะตอนนั้น
ได้ทั้งหมดเลย โอ้โห สุดยอด
ครับ
อ่ะมันคือคุณผู้ชมคะเวลารายการมีไม่มาก แต่ว่าอยากให้เห็นเพราะแต่ละอันคือเหมือนกับคุณบีฟแล้วก็ทีมงานเขาพยายามคิดค้นพยายามแบบหาอะไรที่มาตอบโจทย์จริงๆ แบบว่า อันนี้ก็ยังเจ๋งอ่ะ อันนี้คือดูภาพเหมือนบ็อกเซอร์ของผู้ชายใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อสักครู่นั้นดูแล้วคือข้างในก็อย่างเงี้ยค่ะ มีเหมือน มีมีเป้าอะค่ะสำหรับที่คุณจะสามารถใส่เอ่อใส่ผ้าอนามัยได้วันที่คุณมีประจำเดือน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อันนี้ก็เจ๋งนี่
ครับ คืออย่างนี้ครับทอมปกติถ้าใส่กางเกงบ็อกเซอร์ตัวเดียวคือทอมจะไม่ชอบอึดอัดหรือรำคาญเวลาใส่ใส่ได้สองแบบครับถ้าเกิดใส่ลงไป จะมีตัวข้างในตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีประจำเดือนก็ใส่ปกติมันจะเหมือนไม่มีอะไรใส่อยู่เลยแต่ถ้ามีประจำเดือนปั๊บยกขึ้นมานิดนึงตัวเป้าตัวนี้ครับจะมีหน้าที่เกาะกับผ้าอนามัยและทำสามารถทำให้
ค่ะ
ใส่ผ้าอนามัยได้และเวลาซักเวลาอะไรก็จะง่ายมากสำหรับผู้หญิงสำหรับทอม
อือฮึ นะคะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นชุดชั้นในทอมก็แล้วกัน
นะครับ ใช่ครับ
แต่ว่าที่บอกไว้ว่าอะไรนะ มี อะไรนะที่เป็นสามเหลี่ยมคางหมูอะไรสักอย่าง
ครับ
ของตัวเสื้อเชิ้ต อันนี้แนะนำหน่อยๆ
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า อย่างเสื้อเชิ้ตนะครับ
อ่าฮะ
ของเราเนี่ยนอกจากดีไซน์แล้วก็ยังจะมีในด้านของเทคนิค Smart Drape ในการพรางหน้าอก เทคนิค Smart Drape ทำงานยังไงครับ จะเป็นการเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูครับ คือถ้าเกิดตรงนี้ตึงปั๊บ แล้วก็ตรงนี้มันจะเพียวลงมาทำให้ยกกระชับไหล่ให้ดูมากขึ้น ทำยังไงบ้างครับ
อือฮึ
สมมุติจะมีเทคนิคในการเย็บและเทคนิคของ pattern ที่เวลาไหล่เป็นพอดีปั๊บ
ค่ะ
จะทำให้เหมือนมีเสื้อมีคนมาดึงเสื้อเชิ้ตตรงนี้ให้ตึงตลอดเวลา
อืม
นะครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะสามารถพลางทั้งหน้าอกได้ด้วย
ทางหน้าอกได้ด้วยแล้วก็ pattern ที่พอดีคือไหล่จะพอดีแขนจะพอดี แล้วก็ลำตัวพอดีนะครับ
อืมอันนี้คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ส่วนกางเกงที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของเอ่อผู้หญิงคือลักษณะคือเอวข้อสะโพกใหญ่
ครับ
อันนี้กางเกงเป็นยังไงคะก็สามารถ
กางเกงครับเราก็ตอบโจทย์ของของผู้ผู้ผู้หญิงได้ของทอมได้โดยเฉพาะคือยังไงครับ
ค่ะ
ถ้าใส่ของผู้ชาย ผู้ชายเขาจะสะโพกแคบ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดใส่ของผู้หญิง pattern ของผู้หญิงก็จะไม่
เบ้าสั้น
เป้าสั้นไม่สวยงาม แล้วก็ดีไซน์ก็จะเป็นของผู้หญิงโดยเฉพาะ
ค่ะ
Secant ของทอมทั้งหมดเนี่ยก็คือจะออกแบบเพื่อทอมโดยเฉพาะสรีระของเราเนี่ยคือถ้าเกิดแขวนอย่างนี้อาจจะไม่เห็น แต่ถ้าเกิดขึ้นหุ่น หรือว่าลองมาลองใส่กันเอง จะรู้สึกได้ทันทีว่ามันพอดี
ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมให้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วกันนะคะเอาง่ายๆว่าทั้งหมดนี้ที่ให้คุณผู้ชมดูเป็นแค่บางส่วนที่คุณบิฟแล้วก็ทีมงานคิดเท่านั้นเอง
ครับ
แต่จริงๆแล้วอนาคตก็จริงๆพัฒนาต่อไปเรื่อยๆอีกอันนี้แค่ปีกว่า
ใช่ครับ ครับ
เรียกว่าออกมาประมาณ สามสี่ ซีซั่น
อ่าสอง season ครับ
สองซีซั่น
ใช่ครับ
ผลตอบรับทั้งหมดโอเคเลยใช่ไหมตอนนี้
โอเคมากๆครับ
การพัฒนาก้าวต่อไปคุณบีฟมองว่าจะทำอะไรต่อคะ
ครับ อ่าจะมองว่าจะพัฒนาภาพของทอมให้มากขึ้นแต่เป็นยังไงอาจจะขออุบไว้ก่อนแต่อยู่ในของโซนของการเมนทั้งหมดครับ
อือฮึต่างประเทศมีเข้ามา
ต่างประเทศมีติดต่อเข้ามาเป็นเกี่ยวกับแฟรนไชส์เยอะมากพอสมควรครับ
คุยงานบ้างหรือยังคะ ฮะเหรอคะ
แต่ก่อนเราจะไปประเทศไหนก็ตามที่เราต้องมั่นใจในเรื่องของสิทธิบัตรหรือว่ามั่นใจในเรื่องของลักษณะกฎหมายก่อนนะครับผม
อือฮึ ตอนนี้สิทธิบัตรเราจดเรียบร้อย
จดเรียบร้อยครับในประเทศไทยและในต่างประเทศหลายๆประเทศครับเตรียมพร้อมที่จะก้าวสู่ตอน เอ อี ซี เปิดครับ
โอ้โหคุณผู้ชม นวัตกรรมนะคะ อย่ามองว่ามันเป็นเรื่องเล็กนะคะ นวัตกรรมแบบนี้เนี่ย ถ้าเราคิดค้นได้ขึ้นมา ถือว่าเราจดสิทธิบัตรด้วยสำคัญนะคะ
ครับ
ก็สามารถเอาไปออกแบบว่าสู่สายตาชาวโลกได้ อย่างที่บอกว่าปริมาณหรือว่าจำนวนของเพศที่เป็นเพศที่สามเพศที่สี่เนี่ย ปัจจุบันมีเยอะมาก แล้วก็การยอมรับมีมากขึ้น
ครับ
แล้วก็พวกเขาเองก็ต้องการค่ะการแต่งกายบุคลิกภาพที่ดูดีในสังคม
ครับ
ซึ่งคุณบีฟเองก็พยายามที่จะหาอะไรมาตอบโจทย์ให้กับพวกเขาซึ่งตอนนี้เองก็เชื่อว่าใครที่ดูอยู่นะคะ
ครับ
ที่รู้จักกับเพื่อนที่เป็นทอมหรือตัวเองเป็นอยู่เนี่ย ก็ลองมาดูกัน วาง Secant ไว้ถึงขั้นระดับแบรนด์ high-end เลยไหมคะ
ครับมองว่า Secant น่าจะเป็นแบรนด์แฟชั่นไทยได้นะครับเพราะอย่างตอนนี้ที่เราเข้าในส่วนของเซ็นทรัลทั้งหมดเราจะอยู่ในชั้นชั้นแบรนด์แฟชั่นนะครับและมองในตลาดต่อไปคือว่าในตลาดของภูมิภาคเอเชียก่อนนะครับเพราะว่าเอเชียเนี่ยประเทศไทยเนี่ยดังที่สุดอยู่แล้วเรื่องของเพศที่สาม
นะคะ นะคะก็ขออวยพรให้
ครับ
Secant เป็นแบรนด์ที่ดังทั้งไทยและก็ทั้งระดับโลกเลยแล้วกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะวันนี้
ครับ ขอบคุณครับ
นะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้ค่ะเรานำเสนอเรียกว่าเป็นแนวคิดใหม่ๆค่ะเทรนด์ใหม่ๆที่กำลังมานะคะก็วันนี้คุยกับคุณบีฟเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่มีเรื่องราวอยากจะแนะนำมี ซี อี โอ ที่อยากจะแนะนำแนะนำมาได้เลยค่ะอย่างคุณบีฟเองก็มีคนฝากถามมาหลายคนว่าเอ้ยมีแบรนด์ใหม่เป็นแบรนด์ของทอมโดยเฉพาะหรอก็มาสอบถามให้เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของรายการ One Day with ซี อี โอ ค่ะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางค่ะผ่านผ่านทาง Facebook และ One Day with ซี อี โอ ที วี ค่ะรวมถึงใน Manager Online นะคะ manager dot co dot th ค่ะแล้วก็ติดตามเราได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ibizchannel ดอท คอม ค่ะวันนี้นะคะแนนแล้วก็คุณบีฟค่ะขอตัวลาไปก่อนนะคะด้วยภาพบรรยากาศของการเดินแบบที่พารากอนต้องบอกว่างานนั้นเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะที่ Secant เขาเปิดตัวครั้งใหญ่เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ Secant ก็สามารถร่วมเป็นแฟรนไชส์ภายใต้การดูแลของทีมงาน Secant ได้ในราคาเริ่มต้น หนึ่ง ล้านบาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีแคน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช